ก่อนเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe ให้กับทางช่องเราด้วยนะครับ ราชันอมตะเบยซาน ตอนที่ สามร้อยยี่สิบห้าถึงสามร้อยยี่สิบเจ็ด อาจารย์คะ ทำไมถึงได้สบายใจนักล่ะคะ อีกเดี๋ยวไม่กี่วันนี้เองอาจารย์ก็ต้องไปสู้ศึกใหญ่นะคะ อาจารย์ของเธอน่ะ แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะ ฉันเอาชนะเย่ชิงฉางได้อยู่แล้วนะ เย่ชิงฉางเป็นระดับต้นๆมากกว่า หกสิบ ปีเลยนะคะ อาจารย์ไม่กลัวเขาเหรอ เอ้ย จะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันกลัวเขานะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณยังจะไปสู้กับปีศาจเฒ่านั่นอีก เย่ชิงฉางรอฉันมาตลอด เขารอให้ฉันเติบโตขึ้น เขาจะใช้ฉันเป็นบันไดขึ้นไปสู่ผู้เป็นอมตะบนพิภพ ใช้ฉันเป็นศัตรู ทำไมฉันจะต้องปฏิเสธความใจดีเช่นนี้ของเขาด้วยล่ะ ผู้สร้างตารางสวรรค์ขึ้นมาก็คือเย่ชิงฉางไม่ใช่เหรอ บอกฉันหน่อยสิว่าคุณไม่ได้เป็นอย่างที่เจ้านั่นพูด เขาบอกว่าคุณเป็นปีศาจหรือไม่ก็เทพที่กลับมาเกิดใหม่ นั่นจริงหรือเปล่า เธอมาที่นี่ด้วยตัวเองสินะ จริงไหม เขาน่ะอยากขึ้นไปเป็นระดับผู้อมตะแห่งพื้นพิภพ เพราะงั้นเขาเลยใช้การต่อสู้นี้เพื่อให้เขาทะลุขั้น เขาคิดจะใช้ฉันเป็นเครื่องมือก็หวังว่าฉันจะใช้พลังเต็มร้อยเพื่อที่จะสู้กับเขา เพราะงั้นเขาจะไม่ เขาจะใช้ช่วงนั้นในการช่วยให้ตัวเขาทะลุขั้นได้ คุณพูดถูกที่ฉันมาที่นี่ด้วยตัวเอง ได้โปรดกลับไปเถอะ เย่ชิงฉางเป็นผู้ใช้ศิลปะการต่อสู้ เพราะงั้นฉันจะใช้พลังของฉันทั้งหมดเพื่อสู้กับเขาอย่างแน่นอน ถ้าไม่ทำแบบนั้นก็เท่ากับไม่เคารพการต่อสู้ของเขาจริงๆ ก็ได้ก็ได้ เจ้าปีศาจเฒ่านั่นไปที่หมู่บ้านวิญญาณคุณหลุนแล้ว ดูเหมือนเขาจะเอาสมบัติดีๆไปด้วย เพราะงั้นจะสู้กับเขาก็ระวังตัวดีๆด้วยล่ะ เย่ชิงฉางมีไพ่ตายหลายใบบนมือ แต่เขารู้ถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเฉินเป่ยซานได้ยังไงกันนะ สามวันต่อมา มีผู้ใช้ศิลปะการต่อสู้มากมายอยู่รอบตีนเขาในเป่ยจิง เพื่อที่จะเฝ้าดูการต่อสู้อันดุเดือดครั้งนี้ ฟุบ ฉันมาแล้ว ออกมาสู้กับฉันได้แล้ว เฉินเป่ยซาน จ้องหน้ากัน เอ๊ะ ระดับพระเจ้าสามารถสู้กันโดยไม่รู้ระยะห่างของอีกฝ่ายด้วยซ้ำไป ตึม นี่คือแรงกดดันที่แท้จริงของพวกเขาสินะ เย่ชิงฉาง นายเป็นคนเดียวบนโลกที่สามารถสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ได้ ตำนานบอกว่าพวกผู้บ่มเพาะโบราณจะมีวิธีบ่มเพาะพลังวิญญาณของตน พวกเขาสามารถบีบอัดอากาศให้กลายเป็นดาบโลหะ ซึ่งดาบนั้นดีกว่าดาบโลดาบบนโลกนี้ซะอีก เพราะงั้นฉันเลยจะแสดงให้นายดูว่าที่เขาพูดกันว่ามันเป็นเรื่องจริง เอาละไปเลย ผู้เป็นอมตะบนพื้นพิภพ เอ๊ะ ปีศาจฟ้านี่ยังไม่ได้เป็นระดับผู้เป็นอมตะบนพื้นพิภพด้วยซ้ำ เขากลับใช้พลังระดับนั้นได้ แต่นี่เป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดมาก เขาคงจะอยู่ได้อีกมากก็แค่ สองถึงสาม ชั่วโมง ไปเลย เขายกมือขึ้นทั้งสองข้างแล้วเขาของเขาขึ้นเพื่อสร้างพายุทอร์นาโดขึ้นนี่เป็นพลังของสวรรค์และพิภพอย่างแน่นอน เย่ชิงช้าง เจ้าควรที่จะใช้พลังที่แท้จริงของเจ้าได้แล้วนะ ฟอบ ตุ้ม เย่ชิงฉาง ใช้พลังของพิภพเพื่อสร้างพายุทอร์นาโดขึ้นมา แต่เฉินเป่ยซางเองก็ใช้พลังที่แท้จริงของตนเองเช่นกัน นี่มัน ทำให้เรารู้ว่าพลังของเฉินเป่ยซานไม่สามารถเทียบกับมนุษย์บนโลกได้อีกต่อไปแล้ว เย่ชิงฉาง ก็ยืมพลังมาจากพื้นพิภพเหมือนกัน เฉินเป่ยซาน นายสามารถทำลายเพลิงระดับสวรรค์ของฉันได้สินะ งั้นเดี๋ยวจะให้นายได้รับรู้ว่าพลังที่ฉันหยิบยืมมาจากโลกนี้ รู้ว่ามันเป็นยังไง ฉันนะอยู่บนภูเขานี้มาหลายปี เพราะงั้นแล้วจิตใจของฉันน่ะเชื่อมต่อกับภูเขาลูกนี้อยู่แล้วไงล่ะ เอ๊ะ เขายกมือของเขาเพื่อสร้างพายุทอร์นาโด เพียงเอามือลงเขาก็ยกภูเขาได้ทั้งลูกอย่างนั้นเหรอ ดูฉันทำลายภูเขาของนายให้ดีๆนะ สลายไปซะ ตูม พลังของพิภพก็ทำอะไรเขาไม่ได้ รวมพลังของสวรรค์และพิภพที่ขับเคลื่อนโลกใบนี้ จงเป็นพลังให้กับฉัน ลมหายใจแห่งพิภพ ตึม ดีเลยนี่ ฉันไม่คิดเลยว่าปรมาจารย์บนโลกจะมีพลังแบบนี้ แต่ถึงแบบนั้นฉันก็ตัดพลังของนายได้อยู่ดี ชึบ ดาบจงออกมา ฟุบ ชิง ไปเลย ตุม มาเลย พระเจ้าช่วยพลังสมบัติระดับชาติที่เย่ชิงฉานใช้มันสุดยอดไปเลย สะบั้นอีกครั้ง พระเจ้าเย่ชิงฉางไม่รอดแน่ๆ เขาต้องแพ้อย่างแน่นอน สลายไปซะเถอะ ชิง เฮ้ ดาบของฉันกำลังล้าวอย่างนั้นเหรอ ถ้าเป็นระดับคนธรรมดาคงหยุดมันไว้ไม่ได้แน่ๆ นายเข้าจุดสูงสุดแล้วอย่างนั้นเหรอ ชิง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  ฟุบ เอาเลย เอาสิ เอ๊ะ เป็นของระดับสูงจริงๆ เย่ชิงฉาง นายมันโคตรโชคดีจริงๆ มันต่างจากสมบัติระดับสูงอื่นๆ นายได้มันมายังไงกันนะ ไปเลย ตุ้ม เพ่ง แรงสั่นสะเทือน นี่มันแรงขึ้นเรื่อยๆอย่างนั้นเหรอ แย่แล้ว เขาเห็นจุดอ่อนของฉันเสียแล้ว ฟิง ศิลปะการต่อสู้ขั้นสูง สามสิบหก ขั้น เจินวู บัวพันกีบ พุบ อัก ตึม เฮ้ย เย่จิงฉาง แพ้แล้วอย่างนั้นเหรอ เฉินเป่ยซาน ไร้เทียมทานจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย แปลกแฮะ บัวพันกีบของฉัน น่าจะจัดการเขาได้ในทันทีสิ เกิดอะไรขึ้น เกาะอย่างนั้นเหรอ เฮ้ เขายังไม่ตายนี่ เย่ชิงฉางยังไม่ตายด้วยละ เฉินเป่ยซาน นายมีร่างหยกสินะ ฉันเองก็เหมือนกัน นายมีสมบัติ ฉันก็มีเหมือนกัน นายมีความแข็งแกร่ง ฉันเองก็มีความลับมากมายของประเทศจีนอยู่ในมือเหมือนกัน ฟึบ ฉันมีมากกว่าที่นายเป็นระดับพระเจ้ามี ฉันจะสู้กับนายจะสู้กับฉันยังไง ร่างหยกในระดับเซียนเทียน มีความแข็งแกร่งระดับเซียนเทียน พลังเซียนเทียน เมื่อทั้งสามรวมเป็นหนึ่งในตอนที่นายขึ้นระดับเซียนเทียน นายจะเลือกได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นแหละนะ เย่ชิงฉาง นายเป็นระดับพระเจ้าก็จริง แต่นายสู้ฉันไม่ได้หรอก นายเป็นแค่พระเจ้าครึ่งขั้นเท่านั้นแหละ ฉันจะแสดงให้นายเห็นว่าร่างหยกระดับพระเจ้าที่แท้จริงมันเป็นยังไง ตูม หมัดโลหิต เย่ชิงฉาง มีพรสวรรค์ในการใช้พลังของพิภพจริงๆ หลังจากพยายามอย่างหนัก เขาก็ห่างจากขั้นเซียนเทียนแค่นิดเดียวเท่านั้น ตึม แต่เฉินเป่ยซานก็แข็งแกร่งกว่า เขาแพ้ตั้งแต่ต้นแล้วล่ะ ซุบซุบซุบ โถ่เว้ย พวกเราก็ระดับพระเจ้าเหมือนกัน ทำไมเขาถึงได้เก่งกว่าฉันได้นะ ฉันบอกนายไปแล้วไง ว่านายไม่เข้าใจการบ่มเพาะที่แท้จริงมันคืออะไร ฉันไม่เชื่อหรอกนะ เปี้ย เย่ชิงฉาง นายคิดว่านายจะพึ่งร่างของระดับพระเจ้า แล้วก็เกาะวิญญาณอย่างนั้นนั่นอย่างเดียวเหรอ เพื่อให้ตัวเองรอดตายอย่างนั้นเหรอ ธาตุทั้งห้าผู้คุมอัศนีบาทเอ๋ย จงฟังคำบัญชา อัศนีบาททั้งห้า แย่แล้ว นี่มันธาตุทั้งห้าของเทพเจ้าสายฟ้านี่ ไปเลย ตุ้ม เย่จิงฉางยังไม่ตาย อีกที บาดแผลสมาน เอ๊ะ ป้องกันการโจมตีของอสนีบาตได้อย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนเกาะวิญญาณของนายจะแข็งแกร่งน่าดูเลยนะ เย่จิงฉาง ถ้านายอยากจะยืมพลังของฉัน ในการเข้าระดับพระเจ้าแล้วก็นายต้องพยายามมากกว่านี้นะ เปรี้ย เอ้ย อีกที ตึม การโจมตีครั้งที่สามน่ะ เข้ามาได้เลย เปรี้ย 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 ฉันที่บ่มเพาะมากกว่าร้อยปี วันนี้แหละ ฉันจะทะลุขั้นให้ได้เลย ตึม เฮ้ย มันน่ากลัวเกินไปแล้ว ถูกทำลายในทีเดียวเลย แล้วเย่ชิงฉางล่ะ ฮะ เย่ชิงฉางแพ้แล้วอย่างนั้นเหรอ เฉินเป่ยซานชนะเป็นปาฏิหาริย์ในรอบพันปีเลยนะเนี่ย เฮ้ <laughs> หลังจากฝึกหนักมาเป็นร้อยร้อยปี ในที่สุด ฉันก็ทำมันได้แล้ว ขอบคุณที่ช่วยให้ฉันทะลุขั้นขึ้นมานะ นี่แหละระดับเซียนเทียน ก่อนหน้านี้ฉันบ่มเพาะมากกว่าร้อยสามปีในสนามต่อสู้ที่นองด้วยเลือดมากมาย ในภูเขาคุนหลุนฉันพยายามอย่างหนัก เพื่อที่จะได้ร่างหยกนี้มา บนเส้นทางแห่งการทำลายล้าง ก็เป็นเส้นทางแห่งการรังสรรค์เช่นกัน ประตูแห่งความตายที่เปิดอ้าก็เป็นประตูแห่งชีวิตบทใหม่เช่นกัน นี่คือโอกาสของนายที่จะไปกลับไปเกิดใหม่ก็ได้ แล้วเป็นจุดเปลี่ยนยิ่งใหญ่ของนาย ไม่ว่าไม่ว่ายังไงก็ต้องขอบคุณฉันหรอกนะ งั้นสหายที่เคยช่วยฉัน ฉันจะจดจำความปรารถนาดีของพวกเขาตลอดไป นายเองก็เป็นคนให้โอกาสนี้กับฉัน ฉันจะจดจำไว้นายไว้ แต่ว่านายยังอยากจะสู้กับฉันอยู่หรือเปล่าล่ะ ตอนนี้ฉันอยู่ขั้นเซียนเทียนแล้ว ฉันมองเห็นความแข็งแกร่งที่แท้จริงของตัวเอง แล้วความแข็งแกร่งของวิญญาณ สมบัติวิญญาณของพวกนั้นอยู่ ระดับพระเจ้าหมดแล้วด้วย ทำไมไม่รออีกสักหน่อยล่ะ นายยังไม่เข้าใจความสามารถที่แท้จริง และก็ความทะเยอทะยานเลย ถ้าฉันต้องการแล้วก็ ฉันสามารถทำให้ชีวิตของฉันเลื่อนขั้นไปสู่สูงสุดได้เพียงแค่ดีดนิ้ว แต่แล้วไงล่ะ ถ้าฉันอยากจะสร้างบ้านที่แข็งแรง ฉันก็ต้องสร้างรากฐานให้มันดีเสียก่อน เย่ชิงฉาง วันนี้นายอาจจะภูมิใจที่ได้ขึ้นเป็นระดับเซียนเทียน แต่ฉันจะทำให้นายรู้เองว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงนั่นเป็นยังไง เอาละ เอ๊ะ นายอยากจะใช้ร่างหยกของนายสู้กับร่างหยกระดับพระเจ้าบนพิภพอย่างนั้นเหรอ ได้ ฟุบ เฉินเป่ยซาน ถ้านายไม่ยอมทะลุขั้นแล้วก็ฉันจะแสดงให้นายเห็นเอง ว่าพลังระดับพระเจ้าบนพิภพเป็นยังไง ตึม บ้าเอ้ย นั่นมันน่ากลัวชะมัด เนี่ยเหรอเหรอ พลังระดับพระเจ้าบนพิภพนะ ขึ้นไปสู้กันบนฟ้าสิ จะได้ใช้พลังได้เต็มที่ อ่ะก็มาดิครับ ยาก ทักษะนายมีแค่นี้เองอย่างนั้นเหรอ ฟุบ เย่ชิงช้าง นายต้องรู้เอาไว้นะ นายสามารถใช้พลังจากสวรรค์และพิภพได้ ในไม่ช้า นายจะต้องหลอมรวมพลังทั้งสองเข้าด้วยกัน พวกเราเป็นผู้บ่มเพาะการต่อสู้ท่ามกลางพลังเหล่านี้ เป็นการต่อสู้ที่ไม่มีวันจบ นายมันคนโกหก เฉินเป่ยซาน นายกลัวที่จะต้องใช้พลังของมัน นั่นเป็นเหตุผลที่นายไม่มีวันที่จะได้ขึ้นเป็นระดับผู้อมตะบนพื้นพิภพได้หรอกนะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับราชันอมตะเป่ยซานนะครับ ตอนที่ สามร้อยยี่สิบห้าถึงสามร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้ถ้าว่าชอบไม่ชอบยังไงนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ